ปากเขาอะไปกระแทกกับเท้าพี่เป้ แล้วนิ้วเท้าพี่เป้อะดันเข้าอย่างนี้
ที่พาลิริกส์มาโรงพยาบาลเพราะปากฉีกนะครับทางแรกก็คือต้องเย็บแต่เป็นเย็บสดนะครับยิ้มหวานไหม วันนี้พาเด็กๆมารับวัคซีนเข็มที่สามเป็นวัคซีนโควิดนะครับเข็มที่สามเป็นเข็มสุดท้ายแล้ว
ของมิวสิกนี่คือเข้าไปเห็นพยาบาลปุ๊บร้องไห้เลยจากเลยยังไม่ทันจะฉีดเลย
วันนี้เราอยู่ที่เชียงรายครับทุกคนย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักสองปีกว่าๆที่แล้ว
จริงๆอ่ะในเทปนี้มีด้วยนะ เพราะว่าตอนที่เรามาไหว้พ่อขุนเมงรายครั้งที่แล้วเราก็ถ่าย YouTube ไว้ให้ดูด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าครั้งที่แล้วได้บอกหรือเปล่าว่าเราบนเรื่องอะไร แต่วันเนี้ยเรามาแก้บน
เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเรามีโอกาสได้มาไหว้พ่อขุนเมงรายนะครับคือตัวพี่เป้เองอ่ะได้ขอพรข้อหนึ่งไว้ก็คืออยากได้ลูกแฝดชายนะครับแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดได้จริงๆจะกลับมาไหว้อีกครั้งแล้วก็จะมีการมาแก้บนด้วยวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วคือเดือนนี้เดือนมกราคมเนี่ยพี่เป้มีโอกาสได้มาเล่นที่เชียงรายสองครั้งครั้งแรกคือเมื่อวีคที่แล้วนะครับซึ่งอันนั้นก็แบบโลกมากทำอะไรไม่ทันเลยแต่ว่าครั้งเนี้ยโอเคละมีเวลามากพอแล้วก็เลยจัดการมาไหว้พ่อขุนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เตรียมของมาเซ่นไหว้แก้บงแก้บนให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อความสบายใจของเรา
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าการแก้บนน่ะของที่เนี่ยเขาคือบอกว่า
เหล้าไหไก่คู่
ใช่ไก่คู่หนึ่งคือไก่ต้มนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราอะมาแบบที่เราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องซื้อของแก้บนที่ไหน แล้วเรามากับกรุ๊ปทัวร์คอนเสิร์ตอะนะ มันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมี sound check มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากันหลายคน เราเลยไม่มีเวลาที่จะไปหาไก่ต้มคู่มา เราก็เลยนี่ค่ะ ไก่นี่ก่อนละกันนะ
นี่โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปไหว้กันก่อนนะครับ
อันนี้ไม่ต้องแกะ
เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็สบายใจขึ้น
ใช่
แล้วขอพรด้วยนะตอนนี้ไปเดี๋ยวก็เราก็จะไปหาอะไรกินอีกแล้วคนครับจะบอกว่าทริปนี้มันจะยากๆหน่อยเพราะว่าก่อนเป็นเมนครับต้องมาหาวิธีการทำยังไงก็ได้ให้ก่อนแบบอารมณ์ดีอารมณ์เย็นขึ้นต้องพาไปหาอะไรอร่อยๆกินซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวถามพี่รถตู้ครับ
ไม่ค่อยชอบการเปิดคลิปอะไรแบบนี้เลย วันนี้เรากำลังจะไปโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะ แล้วก็มากับลิลิกส์อีกแล้ว เรากำลังจะไปหาคุณหมอแผนกฉุกเฉินนะ เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ก็คือพี่ลิลิกเนี่ยล้มมาแล้วหน้าคว่ำปากเขาอะไปกระแทกกับเท้าพี่เป้ แล้วนิ้วเท้าพี่เป้อะดันเข้าอย่างนี้ เล็บอะมันไปแทงขึ้นไปมันเลยฉีกแล้วมันก็เปิดขึ้นส่งไปให้คุณหมอดูแล้วคุณหมอว่าอยากให้รีบมาโรงพยาบาลเพราะว่าคาดว่าน่าจะต้องเย็บแต่ว่าต้องดูก่อนว่าตำแหน่งที่เป็นเนี่ยมันมันสามารถเย็บได้มากน้อยแค่ไหนภาวนาว่าขอให้แบบมันสามารถเชื่อมกันเองได้หรือแบบสร้างเนื้อเยื่อมาแบบว่ารักษาตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเย็บอะเพราะเขาคงแบบเจ็บน่าดูอะเดี๋ยวไปลองดูนะคะว่าคุณหมอจะว่ายังไงมันก็ห้ามยากนะจริงๆเพราะว่าแบบด้วยความซนของเขาด้วยแล้วก็ด้วยความที่เขาแบบเพิ่งเดินได้อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยจะยอมเดินสักเท่าไหร่ก็จะวิ่งแล้วเวลาวิ่งเด็กก็หัวก็จะล้ำหน้าแบบเนี้ยปับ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 โอเคไหม โอเคไหมบอกโอเคก่อนโอเคทำไง โอเคก่อนโอเค ไม่เล่นด้วย
เอ่อมาอัปเดตให้ฟังกันก่อนนะครับจากคราวที่แล้วที่พา Lyrics มาที่โรงพยาบาลเพราะปากฉีกนะครับข้างในนะครับสรุปแล้วคุณหมอที่ อี อาร์ เนี่ยก็แนะนำสองทางนะครับทางแรกก็คือต้องเย็บแต่เป็นเย็บสดนะครับเพราะว่าเป็นแผลที่ถ้าวัดขนาดตัวของเด็กกับแผลเนี่ยเป็นแผลที่ค่อนข้างใหญ่และลึกวิธีการก็คือให้พี่พยาบาลล็อกเลยแล้วก็เย็บสดตรงนั้นข้อดีของการเย็บก็คือเมื่อแผล หายดีแล้วตัวแผลจะปิดสนิทแล้วก็มันจะไม่มีการเคลื่อนหรือไม่มีการเบี้ยวของแผลพูดง่ายๆคือแผลจะเนียนนั่นเองนะครับมันแล้วข้อที่สองก็คือจะหายง่ายขึ้นเพราะว่าแผลปิดตั้งแต่เริ่มต้นนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือว่าไม่ได้ใช้ยาชาไม่ได้วางยาสลบกับข้อที่สองไม่เย็บคุณหมอบอกว่าก็ได้เหมือนกันข้อดีก็คือน้องก็ไม่เจ็บเพิ่มกินยาตามอาการไปถ้าบวมมากก็กินยาแก้อักเสบแล้วก็มียาป้ายทาในกรณีที่มีอาการปวดมากมีอาการเจ็บมากเรื่องการติดชงติดเชื้อเนี่ยจะมีค่อนข้างน้อยอยู่แล้วคุณหมอก็บอกว่าจริงๆก็ไม่เย็บก็ได้เพราะว่าแผลแบบนี้เนี่ยอยู่ในปากเนี่ยมันไม่น่าใช้เวลานานในการที่จะหายนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือว่าเมื่อหายแล้วเนี่ยแผลเนี่ยที่ที่ตัวเนื้อเยื่อที่มันจะเชื่อมต่อติดกันเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสที่มันจะผิดไปจากตำแหน่งที่ควรจะเป็นก็เป็นได้บางทีอาจจะเบี้ยวไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมหรืออาจจะแบบว่าไม่สวยอ่ะแผลมันจะไม่เนียนนะว่าง่ายๆเราก็เลยตัดสินใจกันทั้งคู่ว่าเราจะไม่เย็บนะครับระหว่างนี้ก็จะคอยดูอาการอย่างใกล้ชิดว่าเขามีอาการปวดมากขึ้นไหมกินข้าวได้หรือเปล่าดื่มนมมีปัญหาไหมนะครับแล้วก็มีการนัดคุณหมอสันศัลยแพทย์เด็กนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีว่าจะต้องนัดเจอกับแกจริงๆหรือเปล่าโอเควันนี้ที่มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในรถเลยก็คือพี่เป้มาจอดรถแล้วก็พาเด็กๆขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งทั้งพี่เลี้ยงแล้วก็ทั้งน้องกรวันนี้พาเด็กๆมารับวัคซีนเข็มที่สามเป็นวัคซีนโควิดนะครับเข็มที่สามเป็นเข็มสุดท้ายและหวังว่าเข็มนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ข้อดีของมันก็คือว่ามันจะช่วยลดอาการจากการติดเชื้อโควิดนะครับบางทีถ้าติดแล้วก็อาจจะเป็นไม่มากไม่ถึงขั้นเสียชีวิตการฉีดวัคซีนไม่ได้ช่วยทำให้ไม่ติดโควิดนะแต่ทำให้ติดโควิดแล้วมีฤทธิ์มีอาการที่น้อยปลอดภัยมากกว่าคนที่ไม่ฉีดแล้วกันนะครับก็วันนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็หวังว่าน่าจะเรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดีครับ จ้าเอ๋ ขึ้นมาอีกทีมิวสิกก็โดนฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยวากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังคง bye bye อยู่ bye bye เสีย bye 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 ทำไงลูก bye bye ยิ้มหวานยิ้มหวานไหม ยิ้มหวานไหม เรียบร้อยแล้วนี่ตะกี้เขาเขาทำไงลูกเขาทำไงตะกี้
เมื่อกี้เนี่ยจริงๆยูมาไม่ทันตอนที่ฉีดเพราะว่าเร็วมากวันนี้เรามาเร็วแล้วแบบว่าของมิวสิกนี่คือเข้าไปเห็นพยาบาลปุ๊บร้องไห้เลยจากเลยยังไม่ทันจะฉีดเลยแล้วเขาก็เหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าเจ็บแน่อะไรเงี้ยแล้วเสร็จปุ๊บพอฉีดเสร็จแล้วเขาก็ร้องลั่นเลยแล้วบอกโอเคโอเคเสร็จแล้ว bye bye พี่พยาบาลเขาก็ bye bye แล้วก็ยิ้มหวานส่วนของลิลิกเนี่ยคือเขาร้องไห้ก่อนจะฉีดเหมือนกันพอฉีดเสร็จปุ๊บเขาก็ร้องร้องร้องใช่ไหมแล้วบอกว่าลิลิก bye bye ก่อนเลยเราจะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาก็ bye bye เสร็จแล้วพอยิ้มหวานแต่คือเขาปากอย่างเงี้ย คือแบบว่าจะยิ้มแต่ปากมันเบะอะมันทำไม่ได้อะ
<laughs> ก็ถือว่าเรียบร้อยเดี๋ยวก็ดูอาการครึ่งชั่วโมง
สามเข็มครบโดสแล้ว แล้วก็จะเข็มที่สี่หรือห้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าให้ดูว่ารัฐบาลจะประกาศอะไรออกมาหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้คือสามเข็มเนี่ยก็สามารถแบบเที่ยวได้แบบสบายใจระดับหนึ่ง
อ่า ใช้ชีวิตได้แล้ว ดาเล่าให้ฟังไปแล้วบอกว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้เป็นการป้องกันไม่ให้ติดโรคนะ
ตาตา คือติดเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าเอฟเฟกต์ของโรคจะน้อยลงนะครับก็ถือว่าเป็นความสบายใจของเราหลายๆคนเนี่ยเมื่ออย่างเมื่อวานเนี้ยมีคุยกับผู้ใหญ่หลายๆท่านที่บ้านที่ที่ครอบครัวมาบอกว่าจริงแล้วก็มีแบบความเชื่อหลายๆความเชื่อเช่นแบบว่าถ้าฉีดไปปุ๊บ long term จะมีปัญหาหรือเปล่าหรือว่าฉีดไป
คือบางคนยังไม่ไว้ใจในวัคซีน ซึ่งเราเข้าใจนะ เพราะมันเป็นวัคซีนตัวใหม่
มันยังไม่ได้ศึกษา
บางคน บางคนในบ้านก็ไม่เห็นด้วยที่จะฉีด แต่ว่า อ่ะด้วยประสบการณ์ที่เด็กๆเคยติดมาแล้วครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่า
มันน่าสงสารมากครับเขา
ใช่อยากให้มันแบบดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้
นี่เราพูดตรงมาเป็นอนาคตเราไม่รู้จริงแต่ในปัจจุบันเนี่ยถ้าติดแล้วไม่ได้ฉีดวัคซีนหนักแน่นอนอันนี้เรารู้ทันทีเลยอะไรที่เราควบคุมได้ป้องกันได้เราจัดการก่อนส่วนอนาคตมันเป็นยังไงปล่อยมันเป็นเรื่องของอนาคตไปแล้วกันไม่ชี้นำนะครับไม่บอกว่าใครผิดใครถูกนะบ้านไหนเป็นยังไงก็ลองมาแชร์กันดูแล้วกันนะว่าคอมเมนต์เป็นยังไงบ้างโอเค
ครับผม ค่ะโอเคค่ะ ถ้ารู้สึก